นทอง เงิน ทอง ตอบแม่หน่อยกว่า คือประคานตอบแม่เหรอ คือประคานตอบแม่ลูก แต่ก็คืออ้วอ้วพี่น้อง เงียบ มากิน อ่านแม่หายมา สบายดีปะลูกนะสวัสดีค่ะสวัสดีสบายดีตอนปลายๆ เงินเงินเงิน มาพี่ลูก กินหัวอาหารอีกแล้วก็ไปได้งกงกมาพี่ลูก มาพี่เร็ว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 มากินข้าวปั้นเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วพี่พี่เร็ว มามา มาได้ยินอยู่แม่เอิญมาเนอะ โอ้ยนางเอื้อยเชยชายลีหลอกกับพ่อกับแม่เด้อพี่น้องเอ้ย มาลูกมา มาพี่ อย่าไปวนหลังกล้องเร็วเร็ว เร็วเร็วเร็วพี่เร็วเร็วเร็ว เครียดนังแม่เหรอ มาพี่เร็ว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 อย่าไปวน มาเร็วเร็วเร็ว ไอ้กินข้าวกินข้าวข้าวปั้นเออเออสมมตินี่บ่อยากตอบบ่อยากขานพี่น้องเอ้ย นางสองตู่นี่ บ่ได้คุกคีกับพวกนางมาดนนะเด้ นานๆเถื่อมื้อละเถื่อมื้อละใด กิน นี่ หัวอาหารมาให้ก็กินบ่เบิด เออ อืม อ่ะกินลูก เดี๋ยวไก่ก็มากินอีก ไปเลาะใส่มาเดี๋ยวฮะ ไปเลาะใส่มา สอบเงินสอบทอง เริ่มสิลืมซื้อแล้วประจัก บ่ได้เล่นกับพวกนางมาดุนเลย เอาหัวอาหารให้ก็กินบ่เบิดซ้ำพี่น้องสิหน่อยเดียว กินลูกกินเบิดเนี่ยเสียดายเงินนี่ เสียดายแม่ซื้อมานี่นี่ กินเบิด กินมันเบิด กินมันหมดกินมันหมด เอาให้ไก่กินได้กินหมูให้ไก่กินได้ แม่ให้ไก่กินได้ เบิดแล้วก็ปั่นเบิดแล้ว เขามาหดผักก่อนพี่น้อง จะเก็บคะน้าไปผัดก่อนมื้อนี้สิลองเก็บคะน้าไปผัดลองเบิ่ง ตั้งแต่ปลูกบ่ทันได้เก็บไปผัดจักเที่ยอยู่พี่น้อง สิไปผัดน้ำมันหอยนะจ๊ะโอ้ยน่ากินเบ้เอ้ย นางมักผัดใส่หมูกรอบพี่น้อง จะผัดใส่น้ำมันหอยไปผัดใส่น้ำมันหอยจ้ะ ต้นยังใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยงาม ถามว่าขายได้ขายบ่บ่ได้ขายดอกพอได้กินแหละ นางจะเก็บไปผัด โอ้ ได้กินแล้วจ้า ได้กินแล้วนะคะ ใหญ่ๆยอดใหญ่ๆเอาแต่ยอดใหญ่ๆ นี่จ้า ยอดใหญ่ๆดิพี่น้อง ยอดใหญ่ยอดน้อยมองมันมองมันออกที่มันก็ยอดน้อย ไม่นานเกินรอก็ได้กินแล้วเด่น มองมันหนากับ มันยอดน้อยตัดออก เดี๋ยวจะไปวานอีกอยู่พี่น้อง มีน้ำก็จะไปวานอยู่สวนนางสวนน้อยเนาะ ไปวานผัก วานผักปลูกผัก มันค่อยงามบันไดพี่น้องเอ้ย ใส่ขี้หมูอยู่ด้วยนี่กระลำใหญ่ซ้ำนี่แหละเนาะพี่น้องใส่ลำใหญ่ซ้ำใด ถ้ามีคนเหมาซื้อหน่อยไปขายหรอกแจกด้วยนี่ สีดน้ำก่อน อู้หมองลำใหญ่มันก็งาม งามอยู่จ้ะ ใหญ่ พอพัดเลยพี่น้องเนาะ พอเก็บพัดเลยนี่ รีบไปออกน้ำ ใบเกมัน ได้กินเลยเด้ สอนบอลำใหญ่แบบนี้ ผัดคือแสบเนาะปวดปวด นางใส่ตะขี้หมูเด้อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกระลำดอกนางจ้ะ ยังบริจอดอกจอแดกอยู่ น่าจะกำลัง น่าจะกำลังนะคะ น่าจะกำลังจอ เบือดอกผักหญ้าคาคิงกินพี่น้องเอ้ย ส่วนมากบ่ได้ซื้อดอก ผักบุ้งนี่ก็ยังบ่ได้เก็บไปผัดจักเที่ยอยู่ มะเขือเทศนางก็เริ่มเริ่มเป็นหมากพี่น้อง มะเขือเทศนาง หมากแล้วออกหมากแล้ว ผักหญ้าคาคิงส่วนมากก็บ่ได้ค้าได้ขายพี่น้องเอ้ยไผก็ปลูกพออยู่พอกิน เงินไผเงินมันผู้ใดก็มีเงินครัวนะพี่น้อง มีสวนครัว อันนี้ขึ้นช่ายจ้ะผักขึ้นฉ่ายนางกำลังงามพี่น้อง เอาของพ่อใหญ่สร้างมาบ่ง กำลังงาม แกงจืดเนาะ แกงจืด แกงจืดหมูสับ กระลำดอกพญาสร้างใส่มันงามบ่ค่อยงามเนาะ บ่ค่อยงาม บริวารเบี้ยพริกหลายบ่ สิซื้อมาหว่านเลยก็ไปปลูกในสวน โอ้แตกหัวแล้วพี่น้อง หัวงะเลยจ้ะ ว่านดอกไม้อหย่าง เดี๋ยวเรื่องใหญ่ให้หน่อย เดี๋ยวเรื่องใหญ่ มักถั่วนะ <laughs> มาลองต้องแต่ง นี่แหละนางจังบ่ได้ปลูก ปีนี้บ่ได้ปลูกมักถั่ว ลองต้องแต่งก็เลยบ่ได้ปลูก บัดน้ำทั้งนี้ผัดขุ่นเนาะ ทั้งนั้นผัดกินได้ น้ำปาดพี่น้องเอ้ยน้ำแบบนี้ก็ได้เลี้ยงปลาเบิดปีแล้วนี่ หังก็พังท่อบ่ พังออกเขาพังเขา
พังออก
ทำลงไปบน
ฉันก็มึงคนไปมันก็ขวบแล้ว
โครงการพญาเลินยังถ่าให้มันยุบบ่ฮื้ออะไรบ่นี่ <laughs> น้ำหนองพญาเลินครึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาครึ่งแล้ว ยังบ่ได้มีคอกหมูซ้ำ น้ำขี้หมูยังบ่ได้ไหลลงครึ่งหนอง <laughs> น้ำมันออกบ่อ น้ำมันซึม ถั่วดินยายรุ่น โอ้ยยายรวย ข้าวโพดพี่น้องลองเบิ่งข้าวโพดยายพญาเลินก่อน มักอือ ดูข้าวโพดพ่อใหญ่เลิน ข้าวโพดแหล่พี่น้อง ข้าวโพดแหล่เพิ่นกำลัง กำลังป่ง กำลังป่งคนป่งหมาก ปีนางแทบบ่ได้ลงมือเฮ็ดหยังซ้ำแทบบ่ได้ลงทุนเฮ็ดหยังพี่น้อง ปลูกผักก็บ่ได้เป็นจริงเป็นจัง ยอมรับ กำลังลามเครือ ป๊าดปลูกที่ที่สุด อันนี้มีมะบวบ มะบวบ เริ่มลามเครือได้ใหญ่ไว้อีหลี ข้าวโพดพญาสร้างพี่น้อง ข้าวโพดพญาสร้าง เพิ่นเอาคะน้ามามาแซมมาปลูก พญาสร้างมาลงข้าวโพด อันน้ำเต้า ถือว่าใหญ่ไว้เลยนี่พี่น้อง ใส่อะไรจ๊ะ ใส่ปุ๋ยพี่น้อง บ่ได้สะ
ปุ๋ย
บ่ได้อันนี้เด้อ
สวัสดีท่านผู้ชม
อืม
อันนี้ห้างก็ใส่
บ่ได้
ใส่รอบสองเอง
บ่ได้ปลอด บ่ได้ปลอดสารพิษเด้อพี่น้อง ขาดสารพิษมันก็ใหญ่บ่ได้เออ
บ่บางอย่างก็ใส่อยู่
ใส่เป็นบางอย่างล่ะ
เนาะ อันนี้ก็ขี้หมู แต่ว่าหลักๆมันก็เน้นใส่ขี้หมู
ใส่ขี้หมูตั้งแต่ปลูก
ขี้หมูใส่สองรอบแล้ว ปุ๋ยนี่ก็ห้างก็สิรอบสองรอบนี่จนมันลามเครือแล้ว
ก็ถือว่าใหญ่ไวเนาะ
อันนี้ปลูกน้ำรางพุ่นซุ่มนั่นน่ะปลูกก่อน
ปลูกหันแม่น ตัวปลูกก้อนลามเครือจ่อดอกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้ขายเลยจ้า ผู้ใดขี่รถผ่านไปผ่านมาเลี้ยวเข้ามาก็สิสะอ่อนพี่น้อง มันเขียวปลูกทุกสิ่งทุกอย่าง ปลูกคนละอย่างคนละไม้คนละมือ นี่ตัวปลูกก่อนจ่อดอกแล้วพี่น้อง
กำลังเป็นหมากน้อยเป็นดอกที่
เออกำลังจ่อดอกจ่อหมากหน่อยด้วยนี่ นี่ นี่หมากมัน เดี๋ยวก็ได้เก็บขายเลยจ้า เดี๋ยวก็ได้เลาะขาย ขายลงตลาดก็บ่ยากพี่น้อง อาทิตย์ละเทื่อ บางเทื่อก็เลาะขายตามหมู่บ้าน มาหยังเว้ย มาหยัง หือ มีแต่บ่าวมีเพิ่นจัดการนี่เพิ่นปลูก ส่วนนางส่วนนางเด้อพี่น้อง ปีนางแทบบ่ได้เฮ็ดหยังเลยปลูกนิดๆหน่อยๆนั่นแหละ คือเห็นนั่นแหละจ้ะ อย่างปีแล้วนี่ขมุกขม่ำเลยจริงจังเลย ปลูกทุเรียนก็ปลูกสองไร่สามไร่ อืม มันบ่ได้ผลหยังเลย บ่พอสิได้ของได้ขายนะพี่น้อง พอได้แต่กินก็ได้ยาซะ บ่ได้ลงทุน เก็บเงินไว้เฮ็ดแนวอื่นเนาะ เพราะว่าหลายอย่างเด้ ผู้อื่นก็ปลูกหลายอย่างหลายแนว ก็ซอยกันเฮ็ดซอยกันนี่แหละ ผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งขาย โดยประมาณนี้แหละ บ่แม่นว่าผู้หนึ่งปลูกผู้หนึ่งนอนกินก็บ่ว่า ผักบุ้งอันนี้เฒ่าบ่ได้ กบเขาง่ายคือสิหลายพี่น้อง รอบๆคอกหมูเพิ่นจะเลื่อน ต้นบักพริก สิหว่านไปหาหา หาพันธุ์บักพริกมาหว่านก่อนพี่น้อง นางก็ไปปลูกอยู่สวน นางก็หว่านคือกันหว่านอันเบียด ดอกไม้ ดอกเรื่องใหญ่หน่อยวันมึงน่ะ มึงไปเอาพันธุ์มาใส่ อ๋อซื้อเป็นเม็ดมันมาอ๋อเพิ่นซื้อเป็นเม็ดมันมาน่ะ
ซื้อเป็นเบี้ยแหละ
นี่ใส่นี่นะนี่นะตัวเป็นในนี่
บ่อันนั้นผักหอมอีแม่
โอ้ผักหอมเปาะ ปีแล้วนางก็ลงคือกันพี่น้องนางก็ปลูกคือกัน จำได้อยู่ได้ขายประมาณสามเทื่อนี่แหละ <laughs> แล้ว อย่างคือเบา เอื้อนะเพิ่นผัดมีมี ค่าประจำเขาจอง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 พอเพิ่นเฮ็ดมาตลอดเด้พี่น้อง ซะส่วนมากนางกับผู้นั้นมาผู้นี้มาก็ขอแล้วก็หายไปบ่พอได้ขายดอก
มีแต่คนมาเก็บฟรี
เออบ่ได้พอได้ขายดอกขอแน่ ก็หายไป
อันเฮาก็ปลูกเพื่อความงามมันสิใหญ่เฮาหรือบ่นี่นะมันแมงมากัด
เพื่อความงามในสวนสิว่าแล้วก็ได้
สบายดีเด้อทุกคน เอาไว้แย่งเด้อ
ไปไปอยู่กลางทุ่งน่ะจะรวยบ่ ฮะ
เราออกมาบ่
ออกมาแหละ เขาจะไปหาก้นพี่น้องกลางทุ่ง มาบวชจะรุ่นแล้วสิได้ขายก่อนนี่นะ ลามเครือแล้วโจหมากแล้วนี่ โจหมากแล้วนะคะ
ดอกไม้กำลังดอกใครอยากซื้อติดต่อมาเด้อ
อ่ะเจ้าเจ้าเจ้า
บ่ขายแพงดอกโลห้าสิบบาท
ใส่ดอกไม้ไหน
นี่ดอกไม้น้อยในพันบักเลยในผักควัน
ดอกไม้น้อย
โอ้ยงามเด้อ
นี่ประควัน ผู้ใดสิแต่งงานก็ได้ผู้ใดสิเข้าเฮือนนอก็ดอกไม้มีจ้า
อันนี้คันในผักควันมันงาม
ผัด ใบมันก็สิไว้ให้ลูกสาวก่อน ผัดน้ำมันหอยเนาะ ก็ไม่ได้ปลอดสารพิษแต่พี่น้องจำได้ว่าเคยใส่ปุ๋ยทีหนึ่ง ลำใหญ่ๆน่าน่ากินไหมล่ะ ใหญ่แบบนี้ อ่อนอ่อน สวรรค์ชวนอัน ไปเยี่ยงกับแป้งแรงว่าซั่น แล้วที่พ่อจะพาไปเยี่ยงทางไหนบุนี่ ไปเยี่ยงแม่น้ำโขงพุ่นแหละ พี่น้องจ๋าสั้นๆนี่แหละจ้าสวัสดีค่ะ